สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ที่เคารพรัก มื้อนี้ก็มาพ้อกับทิดเอี้ยงบ่าวภูห่านนะครับเนาะ มีหลายเรื่องหลายราวที่เว้าสู่กันฟังนะครับ เกี่ยวกับการ มื้อนี้ที่มารีวิวสินค้านะครับบ่ได้รีวิวสินค้านะครับเด้อ มาบอกว่าทิดเอี้ยงได้อิหยังมาใหม่ แล้วก็เป็นหยังทิดเอี้ยงคือตอบคอมเมนต์ช้านะครับ บางทีบางครั้งนะครับเนาะอาจสิเว้าไทยผสมลาวเด้อครับเด้อเพื่อให้คนอีสานก็เข้าใจ คนทางภาคกลางก็เข้าใจภาษานะครับเนาะขออนุญาตทำไมทิดเอี้ยงตอบคอมเมนต์ช้าทำไมถึงกลับไปช้า มันมีสาเหตุนะครับ เดี๋ยวค่อยฟังกัน แต่ตอนนี้เข้ามารีวิว ของเล่นใหม่ <coughs> ของทิดเอี้ยงทัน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 มาดูครับ ของที่ได้มาสั่งจากอันนี้บ่ได้โฆษณานะครับเด้อ Lazada เด้อสั่งจาก Lazada ครับ มาลุ้นกันว่าทิดเอี้ยงสั่งอะไรมา มาแกะกล่องแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องไอ้หนูมาดูช่วยดูไอ้ตรงนี้หน่อยมาคุมกล้องให้พ่อหน่อยเด้อไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดช่วยดูหน้ากล้องให้พ่อหน่อยเอฟโอเคทันทันทันวางข้อแนะนำฉันว่า ก่อนการใช้งานโมซ่าปลดขาล็อกหมายเลข1เลข2นะครับเนาะเดี๋ยวที่อย่างที่บอกให้ได้ก็คืออีหยังก็บ่ทันเก่งครับ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับกล่องเปล่านี่ได้มาแล้ว <coughs> มันคือ ไม้กิมบอลหรือไม้กันสั่นนั่นแหละพี่น้อง มาเปิดเบิ่งนำกัน ซุมื้อนี้ส่งของเขาเจ้าก็ส่งแบบ มันยากอยู่เด้ครับ การที่ส่งสินค้าเขาเจ้าสิแกะสิหยังแหน่ เราก็มาตรวจสินค้าพร้อม เพราะว่าบางทีมัน มีการส่งของที่ผิดกฎหมายนะครับเนาะ ก็บ่ได้ว่ากันครับ มาแกะกล่องดูกันเลยครับ <coughs> โอเคครับ ตัวนี้ โอ้ มีซองพร้อมครับตัวนี้ อันนี้คือ โอ้ มาดูด้วยกันนะครับ เห็นไหมลูก เห็นไหม อันนี้ เป็นซองกันชื้นนะครับ อยู่ในกล่องนี่เอง สมราคาครับ สมราคา อันนี้ทิดเอี้ยงสั่งมา บอกราคาให้ก็ได้ครับ เผื่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ อยากจะ นำมาใช้ ตัวนี้ทิดเอี้ยงสั่งมาจาก Lazada นะครับ สั่งมาในราคา 4,990 บาท รวมค่าส่งแล้วก็ประมาณ 5,000 มันมีหลายร้านนะครับ ไปเลือกดูเอง มีหลายร้าน บางร้านก็ราคาถูกกว่านี้นะครับ ขออนุญาตใช้ภาษากลางนะครับ มาดูกันนะครับ มีอะไรบ้างในนี้ อ๋อ มีนี่นะครับ เขามีกล่อง มีโฟม กันกระแทกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซิป คล้ายๆกับ เหมือนที่เราซื้อไอ้นั่นมาแหละ ไอ้พวกโน้ตบุ๊กอะ เห็นไหม มันจะมีคู่มือนะครับ ลองไปอ่านดู โอ้ ส่วนมากจะเป็นภาษาอังกฤษ แต่ก็ เดาได้ อ่ะ มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง ว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ นี่ ก็คือสาย USB นะครับ สายชาร์จนั่นเอง แต่ไม่น่าจะมีตัวอะแดปเตอร์ มีแต่สายนะครับ อะแดปเตอร์ไม่มี อะแดปเตอร์เราเยอะแยะไม่เป็นไร นี่อะไรวะ แกะ อ๋อ อันนี้เป็นขาต่อครับ ขาต่อตรงนี้นะพี่น้องนะ ต่อตรงตูดมันนี่นะ ต่อตรงนี้นะครับ <coughs> นี่ไงที่ชาร์จแบตนะครับแกะให้ดู นี่ เป็น ที่เสียบ สาย USB นะครับแล้วก็ไปต่อกับอะแดปเตอร์ แต่ตัวอะแดปเตอร์เขาไม่แถมมานะครับมันไม่มี มันมีแค่สายมาก็พอแล้วอะแดปเตอร์บ้านเราเยอะแยะไม่เป็นไรนะครับเนาะทุกคนผมก็เชื่อว่าคงจะมีทุกคนแล้วครับ คนที่ใช้สมาร์ทโฟนนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเอากล่องนี้วางข้างล่างก่อน เดี๋ยวนะ <coughs> มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง ถ้าใครเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับดูผมนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ <laughs> ตัวนี้นะครับจะเป็น ปุ่ม off on นะครับก็คือเปิด ตืด นี่มันจะหมุนอย่างนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเรา ยังไม่ได้ตั้ง balance นะครับเราปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน เราหาสมาร์ทโฟนมาใช้ก่อน มาใส่โอ้หมุนใหญ่เลย อย่างนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง เราต้องไปตั้ง balance ก่อนนะครับ ทีมงานขอ มือถือสิ เอาเครื่องสีดำอ่ะ นี่นะครับ โอเค อันนี้ ตัวนี้เป็นของ หัวเว่ยนะครับของลูกชายผมเอง ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับตัวนี้ คือตัวนี้มันจะสามารถ ขยาย ได้ กับสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่าเป็นiOS นะครับได้ทุกอย่างทั้งเป็นทีมงานของนั่นสิกล้องตัวนั้น <coughs> ตัวนี้ก็ใส่ได้นะครับตัวนี้ก็คือ มันเป็น GoPro กันน้ำตัวนี้ก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เหมือนกัน แต่จะสาธิตวิธีการใส่ตัวนี้ให้ดูก่อน นะครับ อันดับแรกนะครับ เราไปปลดล็อกก่อน นี่ปลดล็อกตัวนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ตัวนี้นะครับ ปุ่มตัวนี้ก็คือเราหมุนออกนะครับแล้วก็ปรับ balance ตรงนี้นะครับปรับ balance ก็คือหมายความว่า ปรับ ให้โทรศัพท์มันตรงนะครับมันจะได้ เป็นศูนย์ ถ่วงนะครับจุดศูนย์ถ่วง ลองดูนะครับ ใส่สมาร์ทโฟนลงไปนะครับ เปิด นี่เห็นไหม ถ้าเรายังไม่ปรับ balance มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ สมมติว่าเราปรับ balance นะครับ เราตั้งขึ้นมาปุ๊บ มันตกข้างไหนอะตกข้างนี้ใช่ไหมแสดงว่าข้างนี้หนัก เราขยับเข้าครับเปิด ใกล้จะได้แล้วเห็นไหม ขยับมาอีกนิดนึงปุ๊บ ทีนี้ balance ปรับดีๆนะครับ ปรับดีๆเวลาเราถ่ายภาพจะได้ smooth นะครับ มีส่วนนะครับ มีส่วนมากๆเลยนะครับ ไม่งั้นจะหมุนติ้วติ้วไปลองไปศึกษาดูนะครับ ที่ยังก็ไม่เคยเหมือนกันแหละ ก็มีตัวหนึ่งเคยใช้อยู่ เห็นไหม เวลาปรับ balance ได้อย่างนี้นะครับ เห็นไหม นี่เวลาปรับ balance กล้องมันจะ ตรง ทีนี้ เราก็สามารถที่จะเปิด เห็นไหม มาแล้ว มาแล้ว นี่มาแล้ว <coughs> ปุ่มตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือจอยสติ๊กคล้ายๆกับจอยสติ๊กที่เราเล่นเกมนะครับ ถ้าเราดันขึ้น มันจะคว่ำลง ถ้าเราดันลงมันจะเงยหน้าขึ้น อันนี้ก็ซ้ายขวานะครับ ซ้าย ขวา นี่ครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ปรับให้ตรง balance นะครับ เนี่ยเวลาเราถ่ายไปเดินไปเดินมาเดินมาเดินไป อย่างเงี้ย เห็นไหม มันจะ smooth มาก smooth นะครับ smooth smooth ไม่มีสั่นไหวให้ เพื่อนๆ FC ปวดหัวเวลาดูคลิปนะครับ ไอตัวนี้นะครับ ประมวลผลด้วยซอฟต์แวร์นะครับ คล้ายๆกับสมาร์ทโฟนราคาดีๆนะครับ อย่างสมมติว่าเราใช้ iOS ของ พวก iPhone แบบนี้นะครับ iPhone เนี่ยเขาจะมีระบบกันสั่นอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ระบบกันสั่นที่ประมวลผลด้วยซอฟต์แวร์นะครับ แต่ตัวเนี้ยเราใช้ก็ได้กับสมาร์ทโฟนทุกรุ่นนะครับ จะเป็นสมาร์ทโฟนมือถือของพี่น้องของเพื่อนๆที่ใช้อยู่ ไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ช่างนะครับ เนี่ยเราใช้ได้เราสามารถถ่ายได้โดย การสั่นไหวที่มันน้อยมากนะครับ smooth smooth นะครับ แต่เราจะไปใช้กับตัวนี้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้มันใส่ไม่ได้มันใหญ่กว่านะครับ ใช้ได้เฉพาะ สมาร์ทโฟนเท่านั้นนะครับ พี่น้อง บาดนี้มาเว้ากันเรื่อง บอกกันเรื่องเป็นหยังทิดเอี้ยงคือตอบคอมเมนต์ช้านะครับเนาะ ผม คือมันเป็นจั่งซี้ครับพี่น้อง อันนี้บ่รู้จะว่าสิติดเหลืองหรือเปล่าเด้อแต่ว่าก็ที่อธิบายให้ฟังนะครับเนาะ ตอบคอมเมนต์ช้าก็เพราะว่าหนึ่ง งานเรามีประจำแม่นบ่พี่น้อง เราต้องเฮ็ดงาน สอง ถ้าคุณตอบรีบตอบรีบกด กลับไปติดตามกันน่ะมันเป็นการแลก Subscribe นะครับเนาะที่ทาง YouTube เขาเจ้า ซีเรียสนะครับเนาะ เมื่อก่อนเนี่ยเข้าไปกดจึ๊ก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 ในไลฟ์สดได้ แต่ทุกวันนี้ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่ามันเป็นหยัง คือการแลก Subscribe นะครับเนาะ แล้วก็ สมมุติว่า น้องจอยสมมุติเด้อ น้องจอยบ่มีตัวตนนะครับ น้องจอยมาตามทิดเอี้ยงเนาะ ทิดเอี้ยงก็เห็นอยู่หรอกครับ แต่ทิดเอี้ยงบ่เข้าไป ต้องรอให้มันจักมื้อหรือสองมื้อนะครับเนาะ ทิดเอี้ยงจังสิเข้าไปนะครับ <coughs> ถ้าบ่ซั้น มันสิเป็นการ แลก Subscribe เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ เวลาดูคลิปเพื่อนๆอันนี้สำคัญนะครับ อย่างน้อย คุณต้องดูให้ได้สัก45วินาทีหรือ1นาทีขึ้นไป ค่อยไปกดคอมเมนต์เด้ออันนี้ฟังไว้เด้อ ถ้าไม่ถึง45วินาทีคุณไปกดคอมเมนต์ sub คุณจะหลุด คุณอาจจะไม่หลุดหรอกแต่ sub ของเพื่อนคุณอ่ะที่คุณ ไปกดให้เขาอ่ะมันจะหลุดออกไปเลย อันนี้มันเป็นเรื่องซีเรียสนะครับฟังไว้เด้อพี่น้องเด้อ ทิดเอี้ยงก็ย่อมติดเหลืองครับ ก็ เพื่อ เป็นการที่จะมา บอกพี่น้องนะครับเนาะว่าเป็นหยังเอ๊ะทิดเอี้ยงนี่คือมาช้าแท้ มันไปเร็วบ่ได้ครับพี่น้องมันค่อยไปเนาะจักสองมื้อจักมื้อหนึ่งสองมื้อจังไปหากันจังซี่เนาะ ครับ แล้วก็ มันต้องมีความจริงใจต่อกันครับพี่น้อง หนึ่ง เจ้าเข้ามาหาข่อยเจ้ามีความจริงใจส่ำใด อันนี้บ่ได้สอนนะครับเด้ออันนี้เว้าตามความรู้สึกของเที่ยงนะครับเนาะ สองข่อยไปหาเจ้าข่อยเบิ่งเจ้าเท่าใด แม่นบ่แน่นอนครับทุกคน คลิปหนึ่งอย่างน้อย10นาทีหรือ15นาทีไม่มีใครดูจบหรอกผมการันตีได้เลยผมก็ไม่เคยดูจบ อันนี้บอกตรงเลยแต่ผมอ่ะสมมติว่าคลิปคุณ10นาทีผมจะดูให้5นาที แล้วผมจะค่อยคอมเมนต์ คลิปคุณ1นาทีใช่ไหมผมดูให้จบเลยแล้วค่อยคอมเมนต์ อันนี้ ก็คือหมายความว่าเป็นการแสดงความจริงใจให้กัน นะครับเนาะ พี่น้องก็ มือใหม่นะครับเนาะทิดเอี้ยงกับมือใหม่คือกันล่ะแต่ว่าก็มีอาจารย์หลายๆท่านนะครับเนาะแนะนำมา เว้ามาแต่ว่าเขาเจ้าก็บ่กล้าเปิดออกตัวแห้งเขาเจ้าก็ย้านติดเหลืองติดแดงอิหยังเขาเจ้านี่แหละแต่ทิดเอี้ยงก็ ยอมครับ เพื่อพี่น้อง นะครับเนาะให้ฮู้จักนะครับเด้อ สำหรับวันนี้นะครับเนาะ การรีวิว ของเล่นใหม่ทิดเอี้ยง นะครับเนาะอันนี้บ่แพงนะครับเด้อพี่น้องสามารถเอาไปใช้ได้นะครับกับสมาร์ทโฟนทุกรุ่นนะครับเนาะ ประมวลผลด้วยซอฟต์แวร์แล้วมันจะ smooth เวลาเราถ่ายนะครับ เวลาหมู่พวกไปเบิ่งมันจะบ่ได้เวียนหัวนะครับเนาะ ก็บ่แพงครับ ถ้า บ่ทันสะดวก ในการ ซื้อ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับใช้สมาร์ทโฟนพี่น้องถือเอาก็ได้ อย่าสับสนนะครับเด้อระหว่างขาตั้งกล้องกับไม้กิมบอลกับไม้อันนี้เขาเรียกว่าไม้กิมบอลหรือไม้กันสั่นนะครับเนาะขาตั้งกล้องมันที่นิ่งๆครับ อันนี้เขาเรียกว่า กิมบอลนะครับเนาะหรือไม้กันสั่น3แกนครับ1แกน2แกน3แกน มีตัวปรับนะครับเนาะ ปรับ เหมือนจอยสติ๊กที่เล่นเกมแล้วพี่น้องนี่ปรับขึ้นปรับลงได้สบายเห็นปะหมุนซ้ายหมุนขวา นี่เห็นปะหมุนซ้ายหมุนขวาเห็นปะ เห็นปะเอาลงสุดก็ได้เอาหมุนให้มันรอบก็ได้จังซี่ นี่แบบนี้ก็ได้พี่น้อง แต่ว่าคงบ่มีผู้ใดที่เป็นบ้าไปหมุนรอบเจ้าของซั่นหรอก <laughs> นี่ แกนตัวนี้นะครับเนาะ หมุนได้ รอบทิศทาง นี่เด้อ หมุนได้รอบทิศทางครับแต่คงบ่มีผู้ใดเป็นบ้าไปหมุนรอบปานนั้นหรอก อ้าว สำหรับวันนี้นะครับเนาะ จะ ขอบคุณ พี่น้อง ขอบคุณ ที่ให้ความจริงใจ นะครับเนาะทิดเอี้ยงบ่เคยลืมครับ ผู้ใดผู้ใดทิดเอี้ยงก็บ่ลืมดอก แต่ว่าที่ไปช้าแหน่นะครับเนาะก็เพราะว่า ช่วงนี้ YouTube เขาเจ้า ซีเรียสนะครับเนาะการแลก เปลี่ยน Subscribe กันนะครับเนาะ ก็เวลาไปคอมเมนต์ นะครับเนาะคอมเมนต์ ในคลิปเขาเจ้าก็บ่ต้องไปบอกว่าฝากปลูกตะไคร้ปลูกหัวข่าหัวขิงไม่ต้องนะครับ เขาทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ตรงนั้น นะครับอย่างสมมติว่าทิดเอี้ยงเฮ็ดคลิปรีวิว แกะกล่องไม้กิมบอล เจ้าก็พิมพ์ไปว่า สวยจังหรืออะไรก็ได้ แต่ต้องดูให้ถึงนาทีก่อนนะครับ ค่อย คอมเมนต์ไม่งั้น subscribe คุณจะหลุด จากทิดเอี้ยงนะครับ กะอันนี้ก็บ่ได้ หมายความว่าทิดเอี้ยงสอนนะครับเด้อกับสำหรับน้องใหม่นะครับเนาะสำหรับคนเฮ็ดใหม่ก็ยังอาจจะบ่เข้าใจ ย่อมครับย่อมคลิปนี้ย่อม เพราะว่าหลายคน ที่เกิดปัญหาแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ